สวัสดีครับพี่น้อง ดีใจมากเลยครับที่มีโอกาสมาใช้เวลากับพี่น้องในคำสอนวันนี้นะครับ จำไว้นะครับว่าความเชื่อมาจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้า เราทำให้พระเจ้าพอใจได้โดยที่แสวงหาพระองค์สุดหัวใจและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และวันนี้ท่านมาแสวงหาพระเจ้าโดยฟังคำสอนนี้และท่านจะรับด้วยความเชื่อและนำไปปฏิบัติเมื่อท่านเป็นคนประเภทนั้น การโปรดปรานของพระเจ้าจะอยู่บนชีวิตของท่าน และผมมีความเชื่อว่าสิ่งดีที่สุดที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้แก่ท่านนั้นจะเกิดแก่ท่าน เปิดหูฟังคำสอนเปิดหัวใจรับอาหารฝ่ายวิญญาณเปิดตาใจของท่านเห็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้แก่ท่านดีไหมครับ พระเจ้าอวยพรครับพบกันในคำสอนนะครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากที่เข้ามาฟังคำสอนนี้นะครับผมอยากจะฝึกพี่น้องให้ดำเนินชีวิต ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับ เรามีทางเลือกที่จะดำเนินชีวิตได้หลายแบบนะครับเราจะดำเนินชีวิตโดยที่พระวิญญาณทรงนำเราเป็นผู้นำของเราช่วยเราเจิมเราให้ฤทธิเดชและให้สติปัญญาหรือเราจะดำเนินชีวิตที่ติดตามเนื้อหนังของตัวเองธรรมชาติของความบาปหรือว่าเราจะดำเนินชีวิตที่ติดตามมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วหรือว่าเราจะดำเนินชีวิตตามมนุษย์ ตามระบบของโลกที่นำเราสำคัญมากเมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องเดินตามพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงส่งพระวิญญาณของพระองค์ลงมาอยู่ในชีวิตของเราและบนชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าพระเจ้ามีพระบิดาอยู่ในสวรรค์มีสามพระภาคพระบิดาในสวรรค์พระเจ้าคือ องค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์มาเกิดในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและหลังจากนั้นกลับเป็นขึ้นมาจากความตายและไปอยู่บนเบื้องขวาของพระบิดานั่งอยู่ที่พระบัลลังก์เบื้องขวาและพระบิดาและ พระบุตรก็ส่งพระวิญญาณมาอยู่ในชีวิตของเราวันนี้ผมอยากจะสอนว่า เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราต้องเข้าใจและเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทรงเป็นบุคคล แต่ว่าไม่ใช่มนุษย์นะครับเป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้าพระองค์มีตัวตนแต่ผมไม่ได้บอกว่าตัวตนเป็นเนื้อหนังแบบนี้เป็นแบบมนุษย์แบบนี้แต่พระองค์มีจริงพระองค์ไม่ใช่แค่พลังงานไม่ใช่แค่ฤทธิเดชหรือเป็นแค่นามธรรมเป็นแค่ความคิดของมนุษย์แต่พระองค์มีตัวตนจริงๆที่เราสัมผัสได้และหลายครั้งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาสัมผัสผมทำให้ผมขนลุกบ้างร้อนบนตัวหัวเราะหรือว่าร้องไห้หรือรู้สึกมีผ้าคลุมมาอยู่บนตัวผมอะไรอย่างนี้เป็นต้นพระองค์มีตัวตนจริงๆพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของเราเพราะพระองค์อยู่กับเรา24ชั่วโมงต่อวัน7วันต่อสัปดาห์พระองค์อยู่กับเราตลอดเวลาคนอื่นเขาอาจจะมีธุระไปที่อื่นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเราและเราสามารถที่จะสามัคคีธรรมกับพระองค์ฟัง การทรงนำของพระองค์และให้พระองค์ช่วยเราในทุกเรื่องได้ผมดำเนินชีวิตที่ฟังเสียงพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลาให้พระวิญญาณทรงช่วยผมและนำผมในการคุยกับคนไข้การผ่าตัดการดำเนินชีวิตการขับรถการไปไหนมาไหนการเทศนาทุกอย่างพระองค์เป็นเพื่อนที่สนิทนะครับให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าสอนเราในวันนี้ที่พวกเราทั้งหลายจะเข้าใจและรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวของพวกเราที่เป็นผู้เชื่อ ขอพระองค์พัฒนา ความสัมพันธ์ของเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยฤทธิ์เดชของพระองค์เจ้าและโดยพระคุณของพระองค์เราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนพี่น้องกับความเชื่อของคริสเตียนอันหนึ่งที่สำคัญมากและเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะก็คือเราเชื่อว่าพระเยซูได้ทรงถูกชุบขึ้นมาจากความตายหลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและพระสัญญาในการที่พระเยซูถูกชุบขึ้นมาจากความตายนั้นก็เป็นพระสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเราว่าวันหนึ่งเราจะถูกชุบขึ้นมาจากความตายและมีร่างกายใหม่และอยู่ในสวรรค์ในหนังสือ1โครินธ์บทที่15ข้อ23บอกว่าแต่ว่าทุกคนจะเป็นไปตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรก ก็คือพระองค์เป็นผู้แรกที่กลับเป็นขึ้นมาจากความตายโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วภายหลังก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเมื่อพระองค์จะเสด็จมา เมื่อวันสุดท้ายพระเยซูเสด็จกลับมาพวกเราทั้งหลายจะถูกชุบขึ้นมาจากความตายและมีร่างกายใหม่คำถามคือว่าแล้วการที่พระเยซูกลับขึ้นมาจากความตายหลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้ว3วันนั้นบนไม้กางเขนนั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะครับโดยหมอหรือ โดยนายแพทย์ ผ่าตัดหรือเปล่า หรือว่า เกิดขึ้นโดยบังเอิญดูสิครับพระคัมภีร์สอนเราไว้ว่าอย่างไงหนังสือโรมบทที่8ข้อ11บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของพระเจ้านั้น ได้ทรงชุบพระเยซูขึ้นมาจากความตาย และพระวิญญาณองค์นั้นก็ทรงอยู่ในพวกเราพระองค์ ชุบพระเยซูขึ้นมาจากความตายจะสามารถที่จะประทานชีวิตให้แก่ร่างกายของเรานี้ที่เปื่อยเน่าได้ พระองค์อยู่ในตัวเรา พระคัมภีร์บอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายพระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนั้นจะทรงกระทำให้กายซึ่งต้องตายของท่านเป็นขึ้นมาใหม่พูดง่ายก็คือประทานชีวิตให้แก่ร่างกายนี้ไม่ใช่แค่วันที่เราตายไปแล้วนะครับปัจจุบันพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ประทานชีวิตให้กับเราประทานชีวิตให้แก่สมองของเราตาของเราปากของเรามือของเราผิวหนังของเราตับปอดหัวใจพระองค์ประทานชีวิตให้แก่เราโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นกุญแจสำคัญในชีวิตคริสเตียนที่นำชัยชนะ มาสู่ เราทั้งหลายต่อปัญหาทุกอย่างในชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยศัตรูเต็มไปด้วยเนื้อหนังผีมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วและระบบของโลกนี้ที่พยายามจะทำร้ายมาฆ่าเราเราหลีกเลี่ยงปัญหาในโลกไม่ได้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำชัยชนะให้แก่เราและปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องประสบก็คือความตายและเนื่องจากพระวิญญาณสามารถชุบเราขึ้นมาจากความตายได้เราจะมีชีวิตนิรันดร์มีร่างกายใหม่เป็นร่างกายทิพย์ในสวรรค์ และความตายมีหลายรูปแบบอาจจะความตายในเรื่องความสัมพันธ์ความตายในด้านสุขภาพความตายด้านการเงินการทองความตายด้านเกี่ยวกับชีวิตการทำงานพระองค์สามารถประทานชีวิตและเอาความตายเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราได้ เพราะวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นเป็นเพื่อนของเราเป็นที่ปรึกษาของเราเป็น ผู้ช่วยในชีวิตของเราส่วนตัว24ชั่วโมงต่อวัน และพระองค์เป็นบุคคล นะครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่พลังงาน พระองค์ไม่ใช่แค่เป็น นามธรรมพระองค์เป็นบุคคลแต่ว่าไม่ใช่มนุษย์นะครับเป็นพระเจ้าและเราจะต้องรู้จักพระองค์มากขึ้นส่วนตัวในความเป็นเพื่อนกับพระองค์ความเข้าใจนี้ความเชื่อนี้จะนำไปสู่การรับใช้ที่เกิดผลจะนำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและความสัมพันธ์ของเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะหวานซึ้งมากขึ้นและจะดีมากขึ้นผู้ที่เราควรจะสนิทที่สุดในโลกนี้ในจักรวาลนี้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะพระองค์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ของชีวิตของเราเราต้องรู้จักพระองค์ส่วนตัว และเมื่อเราทำอย่างนั้นได้ชีวิตของเราจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแทนที่เราจะคิดแต่ว่าขอฤทธิ์เดชจากพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เราจะเริ่มคิดอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าขอยินยอมต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นบุคคลทำงานผ่านชีวิตของลูกให้พระองค์เทความรักเข้ามาให้ความรักของพระองค์ไหลออกไปจากชีวิตของลูกให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของลูกและขอพระองค์นำทางชีวิตของลูก ผมเป็นนักเทศน์ผมเป็นศิษยาภิบาลทุกวันอาทิตย์ผมจะขึ้นไปเทศนาสอนลูกแกะของพระเจ้าก่อนที่ผมจะเทศผมจะพูดอย่างนี้บอกข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระวิญญาณของพระองค์ เริ่มเทศร่วมกับผม ช่วยผมเราจะเทศด้วยกัน พระองค์จะทรงประทานสติปัญญาและความรู้ให้ลูกในการเทศนาในเช้าวันนี้และขอให้คนของพระองค์ได้รับการเจิมได้รับพระพรได้รับการปลดปล่อย พอผมเทศเสร็จเดินลงมาจากเวทีผมก็บอกว่าข้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบพระคุณมากวันนี้เราทำงานร่วมกันอย่างดียอดเยี่ยม สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแค่พลังงานเราก็คงอยากที่จะได้รับพลังงานมาเป็นของของเรา เพื่อไปเป็นประโยชน์ของเราแต่ไม่ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบุคคล ดังนั้นเมื่อพระองค์เป็นบุคคล เราเริ่มตระหนักว่า เราต้องการที่จะให้พระองค์นั้น มาครอบครองชีวิตของเราและทำงานผ่านชีวิตของเราในฐานะเป็นจอมเจ้านายเราไม่ใช่ต้องการแค่ฤทธิ์เดชของพระองค์แต่ให้พระองค์มาเป็นจอมเจ้านายของเรา ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแค่พลังงาน เราก็จะเย่อหยิ่งจองหอง ที่เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้เหนือคนอื่นแล้วก็ดูถูกคนอื่นที่เขาไม่มีฤทธิ์เดช แต่เมื่อเราตระหนักว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงไม่ใช่แค่พลังงานหรือว่าเป็นแค่ นามธรรมแต่พระองค์เป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้าเราก็เริ่มยินยอมต่อพระองค์ด้วยความยำเกรงและด้วยความใจที่อยากจะ พึ่งพาพระองค์สุดหัวใจด้วยความที่อยากจะเห็นพระองค์ทำงานผ่านชีวิตของเราเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแค่พลังงานหรือเป็นแค่อิทธิพลในชีวิตของมนุษย์เราก็จะคิดว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยสำเร็จได้ก็เพราะแผนการของฉันดีฉันเก่งฉันสามารถและฉันเนี่ยจะต้องมีชื่อเสียงเราก็จะยกย่องตัวเองและมีความเย่อหยิ่งจองหองแต่เพื่อเราตระหนักว่างานที่เราทำให้แก่พระเจ้าสำเร็จเพราะพระองค์ทำงานผ่านเราเราก็จะถ่อมใจลงแล้วเราก็จะพึ่งพาความรักของพระองค์ที่อยู่ในตัวเราเพราะพระองค์นั้นเลือกเราให้มารับใช้พระองค์เราจะยกย่องพระองค์และไม่ยกย่องตัวเองนะครับเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ตอนที่พระเยซูคริสต์อยู่ในโลกนี้พระองค์ทำงานรับใช้พระบิดาโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ที่อยู่ใน ตัวของพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงเป็นพระวิญญาณนิรันดร์และยังทรงพระชนอยู่ไม่ใช่พระวิญญาณที่ตายแล้ว พระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์เป็นบุคคลหมายความว่ายังไงครับ ไม่ได้หมายความว่าพระองค์มีร่างกายแบบมนุษย์แบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าพระองค์มีหัวใจมีเลือดสูบฉีดในตัว แต่พระองค์เป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพ พระองค์มีความคิด พระองค์สามารถพูดได้พระองค์เป็นผู้มาปลอบประโลมใจเราได้พระองค์สามารถที่จะนำทางเราได้ ในภาษากรีกคำว่าวิญญาณนั้น คือคำว่า pneuma P N E U M A ซึ่งที่จริงแล้วในภาษากรีกหรือภาษาอังกฤษนั้นมันมีคำพูดที่เป็นเพศหญิงกับเพศชาย แต่ว่าคำว่า pneuma ในภาษากรีกไม่มีเพศเป็นกลางๆไม่มีเพศ ซึ่งถ้าคิดกันแบบโลกมนุษย์นี้เราก็คิดว่าโอ้เป็นแค่ลม pneuma แปลว่าลมก็แสดงว่าเราควรจะเรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามันไม่ใช่พระองค์แต่ดูสิครับพระเยซูเรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าอย่างไรในหนังสือยอห์นบทที่16ข้อ7และข้อ8บอกว่าอย่างไรก็ตามเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายคือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่านเพราะถ้าเราไม่ไปพระองค์ ผู้ปลอบประโลมใจก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้วเราจะใช้พระองค์ไม่ใช่มันนะครับพระองค์ พระองค์มีตัวตนพระองค์เป็นบุคคลมาหาท่าน เมื่อพระองค์นั้นเสด็จมาแล้วก็คือพระวิญญาณเรียกพระองค์ไม่ใช่มัน พระองค์จะกระทำให้โลกรู้ถึงความผิดบาปและถึงความชอบธรรมและถึงการพิพากษาพี่น้องครับเวลาเราเป็นพยานให้ญาติพี่น้องหรือเพื่อนของเรา หรือมีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐเราอย่าใช้กำลังของตัวเองเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเราพูดผ่านปากเราพูดเข้าไปในหัวใจของผู้ฟังเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำให้หัวใจของคนที่ฟังนั้นเกิดความแปรปราบใจและอยากกลับใจและรู้ตัวเองว่าเป็นคนบาปและกลับใจใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำให้คนนั้นกลับใจตอนที่ผมยังไม่มาเชื่อพระเจ้ามี คนหลายคนมาเป็นพยานให้ผมฟัง แล้วผมก็รู้สึกในใจพระวิญญาณมาพูดกับผมตอนนั้นยังไม่รู้จักพระวิญญาณเพราะไม่ได้เป็นผู้เชื่อเดี๋ยวนี้มองย้อนกลับไปรู้แล้วว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ทำงานในความคิดของผมบอกว่ามั่มเอ๋ยมั่มคือชื่อเล่นของผมนะครับกลับมาหาพ่อของเจ้าเถิด กลับใจมาหาพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนเถิดผมจำได้เลยว่าผมได้ยินแบบนั้นในความคิดของผมนั่นแหละครับผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมาทำงานในใจผมมาเรียกผมให้กลับบ้านมาเป็นลูกของพระเจ้าในหนังสือยอห์นบทที่16ข้อ13บอกว่าเมื่อพระองค์พระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาพระองค์ไม่ใช่มันจะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์ไม่ใช่มันจะไม่ตรัสโดยพระองค์ไม่ใช่มันเองแต่พระองค์ไม่ใช่มันพระองค์เป็นบุคคลจะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินจากพระบิดาและพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้นพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถสอนเราสามารถบอกอนาคตให้เราได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับหลายครั้งในชีวิตพระเจ้าทรงพูดกับผมพระวิญญาณบอกกับผมว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอย่าไปยุ่งอย่าไปคบกับคนเหล่านี้อย่าไปลงทุนที่นี่ อย่าทำผ่าตัดแบบนั้นอย่าไปรักษาคนไข้คนนั้นปฏิเสธไปโอ้โหพี่น้องพระเจ้าปกป้องผมไม่ต้องมีปัญหาเดือดร้อนปวดหัวทีหลังมากมายเพราะพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เป็นบุคคลพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้า นะครับพระองค์มีบุคลิกของพระองค์เองแม้ว่าพระองค์ไม่มีเนื้อหนังอย่างพวกเราบุคลิกของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความเฉลียวฉลาดสติปัญญาพระองค์มีความรู้สึกพระองค์สามารถเสียพระทัยได้พระองค์สามารถชื่นใจได้เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องพระองค์มีน้ำพระทัยของพระองค์เองว่าอยากให้เราทำอะไรและพระองค์มีพระลักษณะ และคุณลักษณะของบุคคลที่เป็นพระเจ้า ลักษณะของพระองค์นั้นไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถเปรียบเทียบกับพระองค์ได้ตามมาตรฐานของมนุษย์นั้นมนุษย์เป็นอย่างไรเรารู้ตามมาตรฐานแต่เมื่อเรามองไปที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าโอ้โหมันสูงกว่ามนุษย์มากมาตรฐานของพระองค์ดีมากกว่าเราเยอะแยะดังนั้นในความเป็นมนุษย์เราอาจจะไม่สามารถเข้าใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทุกอย่างแต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและมาตรฐานของพระองค์บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบพระองค์ความคิดสมบูรณ์แบบสติปัญญาของพระองค์เลิศเลอสูงส่งมีฤทธิเดชไม่จำกัดศาสนศาสตร์หรือหลักข้อเชื่อเกี่ยวกับการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลนั้นสำคัญมากทำไมถึงสำคัญล่ะครับเพราะว่าหนึ่งมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตในการนมัสการและรับใช้พระเจ้าของเราเมื่อเราตระหนักและ ยอมรับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบุคคล เวลาที่เรานมัสการพระเจ้าเราไม่ได้แค่เพียงแต่นมัสการฤทธิเดชหรือว่าพลังงานหรือว่า influence คือสิ่งที่มามีผลต่อกระทบของเราเรานมัสการบุคคล และเรารับใช้พระองค์เรารักพระองค์เราตระหนักและยอมรับรู้ว่าพระองค์นั้นสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากชีวิตของเราความรักสูงสุดจากชีวิตของเราความยำเกรงพระเจ้าสูงสุดจากชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่เรานั้นจะต้องรู้ว่าพระองค์ไม่ใช่แค่เป็นอิทธิพลหรือเป็นพลังงาน เพราะว่าถ้าเราคิดว่าพระองค์เป็นพลังงานเราก็คิดอย่างเดียวว่าโอ้ขอพระองค์นั้น มาเป็นพลังงานในชีวิตของฉันมาเป็นฤทธิ์เดชในชีวิตของฉันพระองค์ไม่ใช่แค่พลังงานเมื่อเราตระหนักว่าพระองค์เป็นบุคคลความคิดของเราจะเปลี่ยนไปว่าเราจะทำอย่างไร ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาควบคุมชีวิตเราได้และใช้ชีวิตของฉันได้พระองค์มาใช้ชีวิตของฉันใช้มือของฉันใช้ปากของฉันใช้ตาของฉันพระองค์นำฉันพระองค์มีอิทธิพลต่อชีวิตของฉันพระองค์เป็นบุคคลช่วยฉันด้วยเมื่อเราคิดอย่างนี้เราก็จะถ่อมใจแทนที่จะยกย่องตัวเองและคิดว่าฉันเก่งฉันแน่ฉันมีความสามารถความสำเร็จนี้มาจากฉันเองผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าการเป็นสบและนักเทศของผมหรือเป็นนายแพทย์ผ่าตัดสมองที่ดีมาจากความสามารถของตัวเองผมยกย่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อคนไข้บอกว่าขอบคุณมากการผ่าตัดเรียบร้อยหายดีผมมักจะชี้นิ้วขึ้นไปสู่สวรรค์บอกว่ามาจากพระเจ้าและพระเจ้าทำงานผ่านผมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากนะครับเมื่อเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลนั้น เราก็สามารถเริ่มมีความสัมพันธ์กับพระองค์ คุยกับพระองค์เพราะพระองค์อยู่ในตัวของเราพระองค์ไม่ใช่แค่พลังงานหรืออิทธิพล เราก็เริ่มมี คือเขาเรียกว่าการที่เราสามัคคีธรรมคุยฟังคุยกันฟังกันดำเนินชีวิตที่เอาใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความสัมพันธ์เหมือนกับที่ผมมีความสัมพันธ์กับภรรยาคุยกันเข้าใจกันฟังกันและกันในหนังสือ2โครินธ์บทที่13ข้อ14บอกว่าขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไหนทุกคนพูดสิครับความสนิทสนม ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเราสนิทสนมกับพระวิญญาณพระองค์ไม่ใช่เป็นแค่วัตถุสิ่งของหรือพลังงานแต่พระองค์เป็นบุคคลจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดอาเมนนี่เป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนไปที่เมืองฟิลิปปีนะครับว่าให้เรานั้นสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลจริงๆอยากหนุนใจทำไมคนจำนวนมากเข้าใจว่าพระวิญญาณเป็นแค่พลังงานมีหลายเหตุผลผมอยากจะบอกให้ เพราะว่าหนึ่งไม่มีใครเคยเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอาจจะสัมผัสการทรงสถิตการทำงานของพระองค์นั้นมันแปลกมันไม่เหมือนธรรมดามัน ไม่สามารถเข้าใจด้วยความคิดของมนุษย์แต่เรารู้ว่าพระองค์มาสถิตได้เราไม่เคยเห็นพระองค์ดังนั้นในเมื่อเราไม่เคยเห็นตัวตนของพระองค์ เราก็อาจจะเข้าใจผิดว่าพระองค์เป็นแค่พลังงาน หรือเป็นแค่ฤทธิเดชแต่ที่จริงแล้วพระองค์เป็นบุคคลที่สามารถประทานพระคุณประทานฤทธิเดชประทานสติปัญญาประทานการทรงนำให้แก่เราพระองค์ไม่ใช่แค่เป็นอิทธิพลหรือพลังงานเท่านั้นแต่พระองค์เป็นบุคคล นอกจากนั้นเหตุผลที่คนจำนวนมากมายไม่รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้าเพราะว่าในพระคัมภีร์พระองค์ถูกเรียกว่าเป็นลมปราณของพระเจ้า เป็นลมเป็นน้ำมันบ้าง เป็นสิ่งของเป็นคำเปรียบเทียบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใคร ดังนั้นหลายคนจึงเข้าใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแค่อิทธิพลที่มาจากพระบิดาไม่ใช่นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลอีกประการหนึ่งเพราะว่าคำว่าพระวิญญาณนั้นมาจากคำว่านิวมาซึ่งไม่มีเพศหญิงเพศชายคำว่านิวมาคือลมหรือลมปราณ ดังนั้นคนก็เข้าใจว่าพระองค์เป็นแค่ลมปราณเป็นแค่วัตถุเป็นแค่สิ่งของแต่ที่จริงแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกเรียก ว่าเป็นบุคคล โรมบทที่8ข้อ16บอกว่าพระวิญญาณนั้นเป็นพยานบุคคลเป็นพยานได้ลมเป็นพยานไม่ได้ร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ในหนังสือโรมบทที่8นั้น เรียกพระวิญญาณว่าเป็นผู้ที่ช่วยเราที่สามารถทำให้เรานั้นรู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ไม่ใช่เป็น ฤทธิเดชเท่านั้นเองหรือเป็นอิทธิพลพระองค์เป็นบุคคลโรมบทที่8ข้อ26บอกว่าในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วย เมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไรแต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา พี่น้องครับลมคงช่วยขอแทนเราไม่ได้พระวิญญาณเป็นบุคคลช่วยอธิษฐานแทนเราโดยอธิษฐานผ่านปากของเราด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำได้ เห็นไหมครับพี่น้องสรุปในคำสอนวันนี้ ก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้า พระองค์ไม่ใช่แค่พลังงานพระองค์ไม่ใช่แค่เป็นฤทธิเดชดังนั้นต่อไปนี้ท่านต้องปฏิบัติต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้า ยินยอมต่อพระองค์ฟังการทรงนำของพระองค์ขอพระองค์ทำงานผ่านชีวิตของพี่น้องเคารพให้เกียรติพระองค์ และแสวงหาพระองค์รับรู้การทรงสถิตของพระองค์ ให้พระองค์ช่วยพี่น้องอยู่ตลอดเวลาเดินกับพระวิญญาณอย่าเดินด้วยเนื้อหนังตายกับเนื้อหนังขอพระวิญญาณทรงนำ และพี่น้อง จะเห็นชีวิตเกิดผลชีวิตที่มีความสำเร็จและคนมากมายจะได้รับพระพรจากชีวิตของพี่น้องผมจะกลับมาสอนต่อเรื่องการดำเนินชีวิต โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ผมจะสอนต่อว่าพระวิญญาณทรงทำอะไรบ้างในชีวิตของเราในฐานะที่พระองค์เป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สอนเราขอพระองค์ช่วยพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้ให้พัฒนาชีวิตในการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเกิดผลและถวายเกียรติแด่พระองค์เจ้าขอให้เขาได้สัมผัสพระวิญญาณและให้เกียรติพระวิญญาณยอมต่อพระวิญญาณและไม่ต่อสู้พระวิญญาณขอพระองค์ช่วยให้พี่น้องคริสเตียนไทยลาวและชนชาวเผ่าในยุคนี้ไม่ใช่คนฝ่ายเนื้อหนังแต่เป็นคนฝ่ายพระวิญญาณขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนที่ฟังด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาฟังคำสอนนี้และอยากจะเชิญให้พี่น้องมาฟังตอนอื่นๆนะครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับที่ใช้เวลากับผมฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรได้รับชีวิตจากพระเจ้าและผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้ที่จะนำพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตและพระพรของอับราฮัมจะอยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องและพระคุณของพระเจ้ามากล้นในชีวิตของพี่น้องนะครับผมหวังว่าจะได้พบกับพี่น้องในคำสอนครั้งต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน